ใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ อ่ะตามอะไรล่ะเอาพูดสิเอาตายแล้วจบไม่ลงอีกแล้ว ลายเนี้ยกำลังจะมาทำ collab กับยี่ห้อบาลองเซียกาไงทุกคนจะรู้อยู่แล้วว่า นี่คือกุชชี่นี่นี่คือกุชชี่ภรรยาสองไม่ได้สิคะตายเลยค่ะ
ดึงไปอยู่นั่นต้องมี ไม่ได้
ตายเลยค่ะหนึ่งเท่านั้นค่ะ โอ้โหไม่ได้ค่ะ
เพราะลูกสาวทั้งหมดเนี่ยบ้าแฟชั่นมาก
อ่า ใช่
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเพื่อนอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็กลับมาในหมวดของเปิดกรุอีกรอบนะคะซึ่งวันนี้ก็เป็นหมวดของกระเป๋าวินเทจนะคะ
อืม อืม
ยี่ห้อกุชชี่อ้าว
เอาเดี๋ยวนะคะ เอาใหม่เอาใหม่ปิดเสียงหน่อยนะ
ปิดเสียงหน่อยสิไม่เอาใหม่
อ่ะต่อค่ะ
นั่นแหละค่ะ ก็เป็นหมวดของของวินเทจนะคะ กระเป๋าวินเทจ
ค่ะ
เอ่อยี่ห้อ Gucci นั่นเองนะคะ
อ่า
ซึ่งถ้าย้อนกลับไปคลิป Q and A นะคะก็มีแอบเกริ่นๆเอาไว้แล้วนะคะ
อืม
เดี๋ยวแปะลิงก์ให้ดูอีกทีนะคะว่าเราได้เกริ่นไปว่าว่าอะไรบ้างนะคะ
อืม อืม
ก็เดี๋ยวไปแอบเล่าประวัติให้ฟังนิดนึงก่อนที่มาที่ไปของกระเป๋าทั้งหมดกระเป๋าวินเทจ Gucci เนี่ยมาอย่างไรกันบ้างก็แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด
มายังไง อืม
subscribe ให้ช่องเพื่อนด้วยนะคะโอเคค่ะ ก็ย้อนกลับไปในคลิปนั้นนะคะ ที่เราสองคนมานั่งเล่าให้ฟัง
อืม
ในคลิป Q and A นะคะ ว่าคุณป๋าหรือว่าคุณตาของเรานั่นเองนะคะ สมัยก่อนเนี่ยไปเมืองนอก
อืมไปดูงาน
ประเทศ อะไรอิตาลีพอไปปุ๊บด้วยความที่มีลูกสาวทั้งหมดห้าคนพร้อมกับภรรยาหนึ่งใช่ไหมคะ
อิตาลี อืม
เวลาจะกลับมาก็ต้องมี
ภรรยาสองไม่ได้สิคะตายเลยค่ะ
ไม่ได้
ตายเลยค่ะ หนึ่งเท่านั้นค่ะ โอ้โหไม่ได้ค่ะ
นั่นแหละไม่ใช่คุณแผน
ไม่ใช่คุณแผนไม่ได้ค่ะ
ไม่ใช่คุณแผนไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ภรรยาเป็นคนจัดการนะคะ ลูกห้าคนเนี่ยจะสกรรมคุณป๋าละค่ะ <laughs> นี่แหละ
เพราะว่าลูกสาวทั้งหมดห้าคนนะคะยิ่งกว่าเมียสองอีกค่ะ
ใช่ ใช่ ถูกค่ะอ่า
จริงค่ะ ก็นั่นแหละ ทุกคนก็คือพอเวลาคุณป๋าไปดูงานเมืองนอกเนี่ย
อืม
คุณป๋าจะบินไปเมืองนอกบ่อยมาก
อืม
แล้วเวลากลับมาคุณป๋าเขาก็มักจะมีของติดไม้ติดมือกลับมาฝากลูกลูกสาวทั้งหมด เพราะลูกสาวทั้งหมดเนี่ยบ้าแฟชั่นมาก
อ่า ใช่ใช่ใช่
เป็นเป็นบ้านที่เอาง่ายๆว่ารักการแต่งตัว แล้วคุณป๋าคุณป๋าเองก็ชอบการแต่งตัวมากอะไรเงี้ย
ใช่ทุกคนด้วยอืม อืม
ก็เลยจะแบบว่าเหมือนรู้ใจลูกสาว
อืม
พอไปเที่ยวเมืองนอกปุ๊บก็จะต้องซื้อกระเป๋ากุชชี่กลับมาฝาก ซึ่งถามว่าตอนนั้นแพงมากนะ
ใช่ ใช่สี่สิบกว่าปีนะ
เออสี่สิบห้าสิบปีอะ
อ่ารุ่นที่คุณป๋าซื้อให้มา สี่สิบกว่าปีค่ะ ไม่ถึง ห้าสิบค่ะโอ้โหห้าสิบก็ดิฉันก็ โอ้โห พอค่ะ สี่สิบค่ะ เพราะว่าตอนที่ซื้อแบรนด์ที่มีคนถามมาว่าแบรนด์แรกของแม่คืออะไร ก็คือกุชชี่ก็คือใช้ตั้งแต่ตอนพูดง่ายๆว่าเข้าปีหนึ่งมหาลัยพอดีเลย
มหาลัย
คุณป๋าก็ซื้อมาให้ แล้วบอกเลยว่ามันเป็นคุณค่าทางใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยบอกนะคะว่ายังเหลืออยู่นะคะพอ
แต่ก่อนมีแต่ก่อนมีมีมียี่ห้ออะไรบ้างนะ
อืม
มีกุชชี่แอคเน่ใช่จำได้แอคเน่แล้วมีอะไรอีกนะ
มี Acne ใช่ใช่ อืม มี Gucci Acne Celine อะไรอย่างเงี้ย
จำได้มี มีอีกรุ่น
พวกเนี้ยมันจะมีประมาณเนี้ยค่ะ
เออมันจะประมาณเนี้ยไม่ได้เยอะมากเออชาแนล
มันจะมีแบรนด์น้อยอืมใช่ เออ
อะไรอย่างเงี้ยแต่ Chanel จะมาหลังๆกุชชี่จะมาก่อนเพราะว่า Chanel จะราคาค่อนข้างสูงกว่ากุชชี่ตอนนั้น
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หลังๆใช่ใช่มาก่อน ใช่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 
อืม ก็เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่า
อืม
กระเป๋าวินเทจที่เราเล่ากันมาเนี่ยตอนนี้นะจะบอกว่ามันกลับมาทำอีกแล้วนะทุกคน
อืม ใช่ใช่
เดี๋ยวทุกคนเห็นทุกคนก็น่าจะคุ้นหูคุ้นตากัน
อืม
เพราะตอนนี้คอลเลกชันใหม่ที่ออกมาก็ แทบจะเอาของเก่าพวกนั้นอะมาทำ
เออมามาเติมแต่งมาเติมแต่งของณปัจจุบัน
ใช่ก็ เออมา adapt
ใช่ใช่
ไปค่ะคุณแม่
เขาไปถามคุณยายก่อนว่าคุณยายยังเหลือเก็บไว้มั่งไหมคุณยายบอกว่าอ่ะลูกเดี๋ยวขอยายไปดูในตู้ก่อนคุณยายเลยบอกส่งข่าวมาว่าลูกมีตอนนั้นนะมันมีเก้าใบแต่ยายอ่ะแจกจ่ายไปหมดละตอนนี้ก็เลยเหลือสี่ใบบอกอุ๊ยก็ยังดีคุณยายเอามาให้เด็กๆเขาดูกันว่าของสมัยก่อนเมื่อสี่สิบปีที่แล้วเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างและปัจจุบันเนี้ยเขาก็เอาไอ้สี่สิบปีพวกนั้นน่ะนะคะ
สี่ใบ มา adapt
เอามา adapt เดี๋ยวนะคะใบที่หนึ่งนะนี่ เราก็แบ่งๆกันใช้ค่ะในในพี่น้องห้าคนแล้วก็คุณแม่หนึ่งคน
คุณแม่หนึ่งคน
อันเนี้ย เป็นลายดอกไม้ใช่ไหม
ใหม่มาก
บอกเลยว่าตอนนี้เอากลับมาทำอีกแล้วนะแม่เนี่ยดูในหนังสือพวกแฟชั่นกับใน
มาเดี๋ยวรู้สึกเองแบบนี้
ไอ จี เนี่ยเห็นว่าลายเนี้ยกำลังจะมาทำ collab กับยี่ห้อบาลองเซียกาแต่จะออกประมาณสิ้นปีก็จะมีพวกเสื้อผ้าพวกกระเป๋าอะไรเงี้ยซึ่งบอกเลยว่าดูสิเมื่อสี่สิบปีที่แล้วอะ ปัจจุบันเนี่ยไปไปมามันก็วนกลับมาแล้วก็หูไม้เนี่ยยังไงก็ไม่เคยหลุดออกไปจากแฟชั่นของกุชชี่เลย
ของกุชชี่
มันเป็นอะไรที่อมตะอยู่ยังไงทุกคนจะรู้อยู่แล้วว่านี่คือกุชชี่นี่นี่คือกุชชี่
อืม อืม ดึงไปอยู่นั่น
อ่านี่นะคะนี่ใบที่หนึ่งนะคะที่ยังเหลืออยู่อ่ะ
นะใบที่หนึ่ง
ต่อมาใบที่สองนะคะมันก็จะมีเอกลักษณ์ของกุชชี่แหละนี่
นี่
อ่าอันนี้ ก็บอกเลยว่าก็เช่นกัน
โหหนักเหมือนกันนะเนี่ยใบนี้
อ่า มันก็จะมีลายเนี่ยกุชชี่เห็นไหมคะซึ่งปัจจุบันเนี้ยก็มีกระเป๋าที่เป็นลายประเภทกุชชี่อย่างนี้อยู่แล้ว
ใช่
แล้วก็จะมีแถบเนี่ยไอเนี่ย
แถบอันนี้อืม
อ่า เนี่ยปัจจุบันนี้ก็เอามาใช้อีกเหมือนกันซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยตอนสี่สิบปีที่แล้วเนี่ยใครถือกระเป๋ากุชชี่นะมัน get เลยอะลูกเพราะว่ามันมีอยู่แบรนด์เดียวแหละที่จะต้องมีไอ้ไอ้แถบอันเนี้ย
อืม
คือรู้เลยและแม้แต่พวกนาฬิกาด้วยลูกสายก็จะมีแต่ก่อนเนี่ยพวกแม่ก็จะมีนาฬิกาที่เป็นกุชชี่
เออใช่
ก็จะเป็นสายแบบนี้เน่เน่เน่แล้วก็ตัวที่แบบเออเป็นเป็นแบบเหล็กอะอะไรเงี้ยหน้าปัดก็จะเป็นลายกุชชี่ก็เป็นลายสีอย่างเงี้ยเหมือนกันเพราะนั้นกุชชี่เนี่ยเขาก็จะมีอะไรที่มันเป็นเอกลักษณ์ของเขาแล้วทำให้คนเนี่ยรู้ว่านี่คือกุชชี่นะอันเนี้ยก็จะทำให้คนรู้ละว่าเป็นกุชชี่ก็มีแถบอันนี้
เออคือคือเออจำได้อะไรเงี้ยทุกวันนี้
อ่าจำจำได้
ทุกวันนี้อะไรแบบนี้ก็ยังอยู่นะยังมีอยู่
ยังมียังมีอยู่ใช่
โดยเฉพาะเออ
รองเท้าก็มี
กระเป๋า
ใช่รองเท้าด้วยเอามาคาด
โดยเฉพาะเอ้ยกระเป๋าผู้ชาย
เออใช่กระเป๋าผู้ชาย
พวกแบบว่า cross body อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเห็นอยู่บ่อยๆ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
เนาะเขาก็เอากลับมาทำ
รองเท้าก็เอามาคาดลูกอ่่าเพราะฉะนั้นกุชชี่นี่เป็นอะไรที่มันอมตะที่แบบเหมือนกับว่าเขายังคงไอ้สัญลักษณ์ของเขาอะอยู่อืม
ใช ยูนิคความความเห็นคือเห็นปุ๊บแบบครั้งแรกก็คือจะรู้เลยว่าเอออันนี้คือยี่ห้อกุชชี่นะอะไรอย่างเงี้ย
รู้เลย ใช่ใช่นี่ใบที่สองนะคะที่เหลืออยู่อ่ะต่อไปใบที่สามอันนี้ค่ะนี่นี่อันนี้
อืม หูไม้เหมือนเดิมเลยนะจ๊ะ
หูไม้เหมือนเด
อันินี้เป็นหนัง
ม เป็นหนัง
นะคะ
สมัยก่อนก็จะเป็นทรงประมาณอย่างเงี้ยแต่ว่า
อืม
ถามว่าเมื่อก่อนเนี้ยโหใครถือก็เท่มากอะเอางี้กันเท่จริงๆเพราะว่า กุชชี่ตอนนั้นก็ยังไม่มีนำเข้ามา ใครที่จะถือกุชชี่ได้คือก็รู้อยู่แล้วแหละว่าต้องไปเมืองนอกเท่านั้นถึงจะได้มาถืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่บอกเลยว่ามันก็อมตะนี่ดูหูไม้สีดำเนี่ย
นี่วินเทจ เมืองนอก อืมอันนี้เป็นหูไม้สีดำ หูไม้สีดำ
ก็ยังอยู่ได้นะคะเนี่ยคุณยายแกก็เก็บไว้ดีมากเลยแกบอกว่ามัน
ก็ยังมีก็มีรอยมีอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าก็ถือว่าถามว่ายังใช้งานได้เหมือนเดิมเออ
อืม มีมี ใช่ใช่ใช่แต่แกก็บอกว่าเก็บไว้เป็นสัญลักษณ์อ่า
แล้วก็คือสมัยเนี้ยพอเอาของวินเทจกลับมาใช้อ่ะแล้วเรารู้สึกว่า
อืม ก็เท่ดีเหมือนกันนะ
เราเออมันเท่ด้วยหนึ่งแล้วสองบางทีเราไม่ต้องกลัวว่าแบบ เออถ้าหนังพังแล้วเราจะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยเพราะด้วยความที่ว่าเออเดี๋ยวนี้มีสปาร้านสปากระเป๋าเยอะมากอะไรเงี้ยเขาก็สามารถที่จะบิว
อืม อืมอืม อืม
ให้เราเอากลับมาใช้ได้เหมือนเดิมอะไรเงี้ย
เออแล้วดูใหม่
บูใหม่เอออย่าง
เออใช่ใช่
อย่างที่เราบอกว่าแบบหลายใบที่ผ่านมาของเราที่เราเอาไปแบบสมบุกสมบันมากๆอ่ะ
อืมอืม
พอสุดท้ายเราเอาไปเข้าสปาอะไรเงี้ยก็
ออกมากระใหม่กริบ
ออกมามันก็ใหม่กริบเหมือนกันเออรองท้องรองเท้าอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเออกระเป๋าวินเทจมันไม่จำเป็นที่จะต้องเก็บวางไว้ที่บ้านอย่างเดียวแล้วเพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็มีพวกร้านสปาร้านอะไรอย่างเงี้ยที่เราสามารถที่จะไปทำความสะอาดได้อะไรอย่างเงี้ยอืม
อืมใช่ใช่ อืม อืม ใช่ใช่แล้วก็เอามาใช้ได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
หรือแม้กระทั่งพังขาดหรืออะไรเงี้ยบางร้านเขาก็สามารถที่ยังจะทำให้เราได้เออ
อืม อืม ทำได้ บุข้างในอ่ะของแม่เนี่ยมีกุชชี่บางใบเนี่ยข้างในนี่เละมากเลยนะแม่ไปให้เขาลื้อเลยอ่ะแล้วก็ทำใหม่ออกมานี่ยกเครื่องเลยออกมานี่ใหม่กริบเลยอ่ะตอนแรกกะจะโละแล้วนะใบนั้นน่ะที่แม่เคยรู้สึกว่าจะเคยออกในคลิปก่อนๆเนี่ยค่ะที่เป็นกล่องๆใช่
เออใช่ เละ ยกเครื่องยกเครื่อง เออ กล่องเออ
ข้างในนี่คือเหนียวเละหมดเลยแม่นี่ตอนแรกยังบอกเขาเลยว่าเกือบทิ้งแล้วนะได้ไงไม่รู้ไปร้านร้านซ่อมกระเป๋าไปถามเขาว่าเนี่ยจะรื้อแล้วก็บุใหม่แล้วทุกอย่างเนี่ยให้ทำแบบเหมือนเหมือนเดิมได้ไหมเป็นช่องเชิงอะไรเงี้ยโอ้โหนี่เสียไปแค่สองพันห้าออกมานี่คือสวยกริบอะไว้เดี๋ยวไว้แม่จะเอากระเป๋าที่เป็นกล่องๆเนี่ยมา
ถามเขา มาให้ดู
เออเปิดกรุให้ดูอีกทีหนึ่งอ่า
ซึ่ง ใช่ ซึ่งจริงๆแล้วร้านวินเทจกระเป๋าวินเทจแบบตามเมืองนอกอะไรเงี้ยบางทีเขาก็แอบเอาไปทำสปาก่อนนะ
อืม ใช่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 
เนาะเพราะว่าบางอย่างมามันก็เละมากอะไรเงี้ยมันเน่ามาก
เออมันเน่าอะมันเน่า
คือเราแอบจะดูออกกันด้วยซ้ำว่าเอออันนี้ผ่านการสปามาแต่เรารู้สึกว่าเราไม่ถือเพราะว่าก็ในเมื่อมันขึ้นชื่อว่าเป็นกระเป๋าวินเทจ
อืม อืม อืม
ถ้าเขาจะเอาไปทำสปาก็เหมือนเขาก็ไปทำความสะอาดมาให้เราแล้วขั้นตอนแรกอะ
อืมอืม
เราไม่ คือเราซื้อมาในสภาพที่มันโอเคแล้วอะเออเราไม่จำเป็นที่จะต้องเอาไปเข้าสปาอีกรอบอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม ใช่ ต้องยอมรับให้ได้อะเออ
ใช่ก็ต้องยอมรับให้ได้คือจริงๆแล้วเรารู้สึกว่ากระเป๋าวินเทจมันมีเสน่ห์
อืม ใช่ใช่ใช่
เนาะ คือมันมันสามารถที่จะเอามาใช้ได้เมื่อไหร่ก็ได้อะไรเงี้ยแล้วก็ราคาถือว่าบางใบก็น่ารัก
อืม ใช่ใช่ใช่
อะไรเงี้ยแล้วก็ อย่างเอาง่ายๆทุกคนอย่างซีลีนอย่างอะไรเงี้ยทุกวันเนี้ยก็เอากระเป๋าวินเทจสมัยก่อนมาทำเป็นคอลเลกชันใหม่
อืม อืมใช่
ทรงเก่าๆแบบโอเคง่ายๆทรงเอวาทรงอะไรเงี้ยก็เป็นทรงที่เป็นทรงวินเทจสมัยก่อน
อืม นี่แหละรุ่นรุ่นกุชชี่แบบนี้เลยออกมาพร้อมกันอย่างนั้นใช่ใช่
เออพราด้า พราด้าที่ทุกคนเห็นที่มันเป็นหนังที่มันเป็นผ้าไนลอนอะไรเงี้ย
เออ
จริงๆแล้วมันคือของวินเทจเดี๋ยวไว้วันไหนเราเอามาเปิดกลุ่มให้ดูกันอีกรอบว่า
อืม
ของวินเทจกับของสมัยเนี้ยคือแทบจะเหมือนกันเลยแต่เขาก็มีความว่าเออ
อืม
adapt ให้เข้ากับสมัย สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบ
เออ
ให้มากขึ้นอะไรเงี้ย
ใช่ใช่
แต่ถ้าถามว่าแทบจะเหมือนกันเลยอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วที่ผ่านมาใบนั้นพาด้าอันเนี้ยเราเห็นมาตั้งแต่เด็กๆแล้วอะคือผ่านมายี่สิบกว่าปีอะ
อืมใช่ เออ ใช่ใช่
แล้วอยู่ๆคือเนี่ยรุ่นใหม่ปีเนี้ยที่ออกมาคอลเลคชันสองพันยี่สิบเอ็ด
อืม
ที่ผ่านมาเราแบบอ้าวออกมาอีกแล้วเหรอ
อืม อืม
อ้าวใบนี้เคยมีแล้วนี่
อืม
แม่เคยมีนี่คือแม่เคยมีถึงขั้นบางใบแบบขาดไปแล้วอะ
อืม ใช่ใช่ใช่
เพราะว่า มันใช้มานานแล้วแล้วสมัยนี้เขาก็เอากลับมาทำใหม่อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเออก็ซื้อวินเทจมันก็ยังน่ารักอยู่เออ
กลับมาทำอีกใช่ใช่ วนไปวนมาอืมใช่ใช่
ไป
อ่ะต่อไปนะคะใบสุดท้ายอ่าอันนี้
ต่อไป
นี่
เออนี่ก็หูไม้อีกแล้วทุกคน
นี่ ใช่ อันนี้นี่
อืม
ก็จะทำให้คนก็รู้อีกอะว่าเป็นกุชชี่เพราะว่าเป็นหูไม้แล้วก็ลายเนี่ยเป็น
อ๋อ
นี่ค่ะเป็นกุชชี่เป็นหนังอะไรนะคะอันนี้
กุชชี่ เป็น
อืม
อันนี้เป็นหนังกลับ
เออเป็นหนังกลับใช่แล้วก็จะมีลาย ปั๊มอยู่ที่ที่ตัวกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็เป็นใบที่สี่ที่เราเก็บไว้อืม
ที่ที่ตัวกระเป๋า เอา อันจริงๆนะเรารู้สึกว่ากระเป๋าทรงเนี้ยเริ่มกลับมาฮิตอีกรอบแม่สะพายให้ดู
ใช่ใช่ใช่นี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 ่เห็นไหมคะ
ไปนี่
นี่นี่ อืม
อ่ะปึ๊บนี่
เอาไว้เดี๋ยวแม่ต้องเอากลับมาใช้แล้วล่ะเพราะนี่จริงๆเนี่ยไปอยู่ในตู้ของคุณยายแล้วก็เอ่อถามคุณยายว่าคุณยายเอามาใช้บ้างไหมแกบอกแกไม่ได้เอามาใช้เลยเพราะว่าแกถือว่ามันเก็บไว้ไว้เป็นอนุสรณ์อ่าที่ที่เอ่อที่ระลึกไว้ให้คุณป๋าว่าซื้อให้ตั้งเป็นแบรนด์แรกๆให้กับพวกเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอาไว้ต้องขอคุณยายเอามาถือแล้วคุณยายยังไงคุณยายก็ไม่ได้ใช้
เออ เป็นที่ระลึก เหล่ อืม คือตอนนี้เรารู้สึกว่าทรงเนี้ยฮิตมากเลยอะแล้วก็เล็กๆแบนๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม เออ อืมใช่ใช่
เออซึ่งเรารู้สึกว่าเออมันก็เริ่มเข้ากับยุคสมัยนี้ละเออกลับมาใช้ได้อีกรอบเออวนไปวนมา
อืมเนี่ยวนไปวนมาเนอะเออใช่ใช่
เออเดี๋ยวกระเป๋าใบใหญ่ก็อาจจะกลับมาฮิตอีกรอบอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่รู้ก็
ใช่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 
นั่นแหละค่ะทุกคนเนี่ยแหละค่ะกระเป๋าวินเทจทั้งหมดของ
อ่ะ อืม
คุณยายนะคะ
ของคุณยายกับลูกๆที่คุณป๋าซื้อให้เราตอนที่เป็นแบรนด์แรกที่คุณป๋าซื้อมาฝากอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ยังเก็บกันไว้อยู่เห็นไหมคะนี่แล้วถามว่ารุ่นใหม่ที่มาทำตอนเนี้ยเนี่ยทุกอย่างเนี่ยนะคะก็จะมีรายละเอียดเนี่ยคล้ายๆกับรุ่นเก่าก็คือเขามาปรับปรับเขาเรียกนะปรับแบบอะไรอย่างเงี้ย
สาวๆอืม ก็ปรับแบบให้มันเข้ากับยุคสมัยนี่แหละ
เข้ากับยุคสมัยใช่เนี่ยค่ะ
ก็นั่นแหละค่ะทุกคน
ก็นี่นะคะตามเนี้ยเพราะว่าเราก็อยู่บ้านก็มาเปิดกุขำๆสนุกสนุกนะคะเนี่ยแต่ก็มีคุณค่าทางใจให้แม่นะเนี่ยสี่ใบเนี้ยนี่ค่ะใครชอบนะคะก็อย่าลืมนะคะ อ่ะตามอะไรล่ะเอาพูดสิอ้าวตายแล้วจบไม่ลงอีกแล้ว
นี่นี่คือแบบนี่คือเงียบเงียบไว้นะว่าดูสิจะจบได้ไหมนะ
กะจะจบเองนะ เออ จะจบเองนะเนี่ยเออจะจบเองนะเนี่ยอืม
ก็นั่นแหละค่ะทุกคนก็เป็นเอ่อกรุกระเป๋าวินเทจนะคะ
อืม อืม
อันนี้ยังเป็นพอหอมปากหอมคออีกเหมือนเดิมนะคะ
อ่า
ก็เดี๋ยวจะพยายามทยอยออกมาให้ดูอีกนะคะ
ใช่ อ่า
ว่า
ว่ามีอะไรบ้าง
เรามีกระเป๋าวินเทจอะไรบ้างมีของวินเทจอะไรบ้างนะคะซึ่งจริงๆแล้วพอเราสองคนเป็นคนชอบของวินเทจ
อืมอืม อืม
เสื้อผ้าวินเทจเราก็มีนะทุกคน
ใช่ใช่
อย่างเช่นที่ทุกคนถามมาเยอะมากๆ นั่นก็คือเอี้ยม
เออ ใช่ใช่
เดี๋ยวเอาไว้รอบ้านใหม่เสร็จ
อืม
เดี๋ยวเราจะมาเปิดกรุเอี้ยมให้ดูกันอีกทีนะคะทุกคน
อืม
เพราะตอนนี้มันอยู่ในห้อง
อืม
ซึ่งมันเป็นกองเบลอเทอมากๆ แล้วก็ไม่รู้จะขนออกมาไหวยังไงอ่ะ
ขนออกมาไม่ไหว อืม
คือมันเยอะมาก มีเยอะมาก น่าจะห้าสิบตัวได้อ่ะ
ขนทีเดียวเลยไปดูที่นู่นเลย
ก็เลยคิดว่าก็เลยตกลงกับแม่ว่า คือคนขอมาเยอะมาก คือบอกเล่าคุยกับแม่ว่า
อืม
แม่คนขอมาเยอะมากว่าอยากดูเอี้ยมคอลเลกชันเอี้ยมของลูก
อืม
จะทำอย่างไรดี
อืม
แม่ก็บอกว่ารอบ้านใหม่ละกันลูก เพราะว่า
อืม พื้นที่มันให้หน่อย
พื้นที่มันใหญ่ด้วย แล้วก็ไหนๆก็กำลังจะย้ายบ้านก็ทีเดียวเลยละกันเออ
อืม อืม
ก็นั่นแหละค่ะ
ใช่
อดใจรอกันอีกนิดนึงนะคะทุกคนน่าจะอีกประมาณ
อ่า
สามสี่ เดือนนี้นะ
อ่าใช่ใช่
ไม่นานเกินรอ มาเปิดกลุ่ให้ดูแน่นอนกับเอี้ยมมือสองของเรานะคะ
ใช่ อืม อ่าแล้วก็จะมีไอ้พวกนั้นด้วยลูกพวกของแต่งบ้านที่เป็น
นั่นแหละค่ะทุกคน
Vintage อะไรเงี้ยเดี๋ยวให้เขามาเอามาให้ดูนะคะแล้วเราก็ซื้อในราคาที่ถูกมากและเอามาแต่งบ้านแล้วสวยมากบอกเลย
อืมนั่นแหละ
คนอาจจะเห็นแล้วแหละแวบๆในในคอนโดเนี่ยมันก็จะมีบางอย่างที่เราเอาเอาเอาไปโชว์ที่บ้าน
ใช่
บางอย่างเราก็ไม่เอาไปอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราก็ไปดูตามดูกันนะคะอ่า
ใช่ ได้ค่ะ ก็ยังมีคลิปอีกมากมายเลยนะคะทุกคนที่จะทำออกมาให้ทุกคนดูกันนะคะก็
จบ อืม อืม
ดูแล้วอย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะคะ และเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืม
เนาะช่วยเราด้วยนะคะ
กดไลค์กันเยอะๆนะคะ คอมเมนต์มาคุยกับเราเยอะๆนะคะ
อืม
แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
ค่ะ